สี่ สูตรลับจากเซียนเป็ดในการสร้างรายได้และสร้างตัวตนในโลกอินเทอร์เน็ตและการทำ TikTok Affiliate เซียนเป็ดทำยังไงผมได้ไปฟังมาเดี๋ยววันนี้จะเอามาเล่าให้ฟังต่อติดตามคลิปนี้ได้เลยครับ
Unlocking Business Potential, Empowering Online Success.
พอดีว่าวันก่อนนะฮะไปงาน Influencer Connect มานะฮะก็มีเซียนเป็ดเนี่ยเขามานะแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังนะฮะวิธีในการสร้างตัวตนนะฮะแล้วก็สร้างรายได้ในโลกอินเทอร์เน็ตผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะที่ต้องการที่จะมีรายได้นะครับโดยที่อาจจะอยู่ที่บ้านนะฮะแต่ว่าสร้างรายได้ยังไงนะซึ่งเซียนเป็ดเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่เขาสอนสร้างรายได้ด้วยนะครับผมในโลกของอินเทอร์เน็ตผ่านทั้ง YouTube Affiliate TikTok Facebook ทั้งหลายแหล่นะฮะเข้าใจว่าคนนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมากด้านนี้นะฮะแต่ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเบิร์ดเนี่ยไม่ได้รู้จักมาก่อนนะเพิ่งจะไปฟังครั้งแรกก็ครั้งนี้เองซึ่งเซียนเป็ดเองเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ขึ้นเวทีมาเล่าเนี่ยเอ่อ เจ็ดแปด ปีแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะก็ได้เพิ่งเพิ่งจะมาได้เล่าให้ฟังแบบตัวเป็นๆเหมือนกันนะฮะก็เบิร์ดไปฟังมาก็มี short note มาแล้วก็มีพวกแบบถ่ายรูปจากสไลด์เข้ามาบ้างอะไรเงี้ยก็จะมาเอ่อเล่ารวมๆให้ฟังแล้วกันนะฮะรวมๆแล้วก็คือคือจะมีสี่สูตรลับเนี่ยนะฮะก็ความเป็นมานะเขาบอกว่าประสบการณ์ของเซียนเป็ดเนี่ยเริ่มมาจากที่ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนนะฮะ จากงานประจำเนี่ยให้มาเป็นนายตัวเองก็ว่าง่ายๆแหละก็อยากเลิกทำงานประจำนั่นแหละเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะเจอผู้คนอะไรเงี้ยชอบอยู่กับหมากับแมวนะฮะ เขาก็เลยเริ่มต้นนะครับตอนนั้นที่เขามาเริ่มทำเนี่ยเขาบอกว่าเขาเริ่มต้นจากการที่ว่าบอกกับคนอื่นนะในสิ่งที่เรารู้นะฮะโดยวิธีของเขาก็คือเขาบอกว่าเขาจะอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะโดยที่ตัวของเซียนเป็ดเองอ่ะไม่น่าเชื่อเลยนะเขาบอกว่าเขาทำเอ่อ Affiliate มาสิบเก้าปีแล้วนะฮะผมก็เพิ่งรู้วันนั้นเลยนะฮะว่าไอ้ระบบ Affiliate เนี่ยที่ตอนนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยกำลังแบบดังมากๆเลยมีคนเข้าไปทำ Affiliate กันเยอะๆทุกแพลตฟอร์มเลยเนี่ยมันมามีมานานแล้วนะเขาบอกว่า Google เนี่ยมีมานานแล้วในประเทศไทยเองก็ยังมีหนังสือขายเรื่องวิธีการทำ Affiliate เลยนะฮะ ซึ่งเขาก็เอามาเอาหนังสือนะปกหนังสือมาโชว์ให้ดูด้วยนะฮะปรากฏว่าคนเขียนหนังสือก็คือเป็นเจ้าของเว็บไซต์จิตตะปัจจุบันนี้นี่เองนะฮะก็เนี่ยแปลว่าเอ่อไอ้ระบบ Affiliate เนี่ยอยู่มานานแล้วจริงๆเพราะหนังสือเนี่ยเก่ามากเลยนะฮะโดยที่ตอนนี้นะฮะเซียนเป็ดเองเขาก็ทำหมดเลยนะฮะเขาบอกว่าทำหมดเลย Affiliate ก็ดีนะฮะ AdSense ของ Google ก็ดีนะฮะโดยที่เขาบอกว่าเอ่อการที่เราจะมาสร้างรายได้ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าผ่านความทุกข์ยากมาพอสมควรอย่างเงี้ยเขาบอกอย่างเช่นตัวเขาอ่ะปี สองพันยี่สิบสามอ่ะเขาก็โดนเอ่อ TikTok แบนนะฮะ สองพันยี่สิบสี่ นี่ก็เพิ่งจะโดน Facebook แบนไปเองนะฮะเขาใช้คำว่าตัวเขาเนี่ยเกือบดับแต่กลับมาได้เออนะฮะสโลแกนเขาบอกเขาเป็นแบบนี้นะฮะครั้นั้นเขาบอกว่าสี่ขั้นตอนเนี่ยผมใช้คำว่าสี่สูตรลับนะที่เขาเอามาเล่าในวันนี้ก็คือหนึ่งก็คือเรื่อง passion นะฮะสอง personal brand นะฮะข้อสามเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ทุกที่ข้อสี่คือการสร้างชุมชนฮะอันนี้เป็นหัวข้อหลักนะเดี๋ยวจะมาขยายความแล้วกันนะฮะไอ้ตรงส่วนข้อหนึ่งเนี่ย Passion เนี่ยเขาก็บอกว่าเออมันต้องเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเราจะทำเนี่ยเราต้องมีความสุขในการที่จะทำสิ่งนี้นะกระหายเรียนรู้นะครับผมแล้วก็อดทนรอความสำเร็จได้นะฮะให้คิดไว้เลยนะว่าความล้มเหลวเนี่ยคือทางผ่านนะฮะอย่างเช่นเขาเองเนี่ยโดนแบนมาตั้งหลายแพลตฟอร์มใช่ไหมฮะก็ยังผ่านมาได้เลยนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะทำสิ่งนี้ไปชั่วชีวิตนะครับผมอ่าอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยนะฮะ ทำเนี่ยขั้นต้นเลยอย่างน้อยต้องทำให้ได้หนึ่งปีก่อนเลยอ่ะคิดไปเลยว่าต้องเริ่มหนึ่งปีเนี่ยถึงจะมีรายได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังทำไม่ถึงหนึ่งปีเนี่ยเลิกคิดไปเลยเรื่องที่ว่าจะออกจากงานอะไรทำนองเนี่ยนะเขาคิดว่าต้องทำไปสักพักหนึ่งก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า passion เนี่ยมันต้องเป็น passion ที่ต้องหาเงินได้ด้วยฮะเออเดี๋ยวส่วนตัวเขาอ่ะเขาคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นอิคิไกของเขานะฮะอิคิไกก็มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขารักแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีนะฮะแล้วก็โลกก็ต้องการในสิ่งที่เขาทำด้วยสุดท้ายแล้วยังต้องทำแล้วยังต้องได้เงินด้วยอ่าอย่างเงี้ยนะฮะเขาบอกว่าถ้าหาตัวเองไม่เจอนะครับผมก็ให้หาฮีโร่ต้นแบบนะฮะแล้วก็ให้เดินตามรอยฮีโร่ของเรานะฮะดูว่าฮีโร่ของเราเนี่ยเขาทำยังไงนะฮะให้เราทำไม่หยุดจนกว่าจะสำเร็จนะครับผมหาฮีโร่ดูว่าในตลาดนี้ใครสำเร็จแล้วบ้างนะฮะเรียนรู้วิธีคิดนะครับผมขั้นตอนของฮีโร่ของเรานะฮะเรียนรู้ล้มเหลวนะฮะแล้วก็เลี่ยงครับผมเอออะไรที่เขาทำเนี่ยแล้วมันน่าจะล้มเหลวเราก็อย่าไปทำซ้ำนะครับผมแล้วก็ใช้เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเน่ยเป็นแรงบันดาลใจนะฮะเพราะนั้นฮีโร่ของเราเนี่ยอาจจะมีได้ทั้ง ในประเทศไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยมีได้มากกว่าคนมีได้มากกว่าคนหนึ่งแน่นอนนะฮะ คราวนี้นะครับผมก็จะมาลงรายละเอียดภาพรวมของเขาให้ฟังกันแล้วกันว่าไอ้ทั้งหมดสี่เคล็ดลับของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะข้อหนึ่งนะครับผม เออการทำคอนเทนต์นะเขาบอกว่าให้กระจายไปทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะเขาบอกว่าเราควรที่จะเปิดการสร้างรายได้ทุกที่ให้เป็นแบบ passive income อ่าเขาคิดว่าแบบนี้นะฮะการสร้าง passive income แบบเอ่อด้วย affiliate นะมันก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเป็น multiple platform บวก เอส อี โอ นะอันนี้เป็นคำของเขาเลยนะ multiple platform ก็อาจจะใช้แบบว่าแพลตฟอร์มหลายๆหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราอยู่หลายๆที่บวกกับการใช้ระบบของ เอส อี โอ กับการใช้คำค้น keyword ต่างๆนานาอะไรทำนองเนี้ยถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจคำว่า เอส อี โอ ก็ลองไป search หาเพิ่มเติมดูก็ได้นะฮะอ่านะเขาบอกว่า เอ่อทำไมความคุ้นเคยจึงลงจึงลงเอยด้วยความรักนะฮะ mere effect เอ้ยไม่ใช่ mere exposure effect นะเขาบอกว่ามนุษย์เราจะมีความชื่นชอบในสิ่งที่เรารู้จักคุ้นเคยมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ เขาก็เลยบอกว่าเขาต้องอยู่ทุกที่ครับผมนะฮะทำตัวยังไงก็ได้ครับเซียนเป็ดเนี่ยเขาบอกว่า ให้ไปไหนก็เจอเรานะฮะเห็นหน้าตอนแรกๆก็เฉยๆใช่ไหมฮะพอเห็นบ่อยขึ้นเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ไอ้ตานี่นี่เป็นใครกันแน่อะไรเงี้ยสักพักเริ่มสงสัยว่าเขาคือใครขายอะไรแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มมีความผูกพันเข้ามาเองอะไรทำนองเนี่ยเหมือนกับว่าเขาคิดว่าเราเนี่ยควรที่จะจริงๆไม่ใช่อยู่แค่ TikTok อย่างเดียวแต่ให้อยู่ทุกที่เลยดีกว่าทำนองเนี่ยนะให้คนไปที่แพลตฟอร์มไหนก็เจอเราแล้วเดี๋ยวเขาจะมองเหมือนเราเป็นคนคุ้นเคยคนสนิทนั่นเองนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังบอกว่าให้เรา ทำได้ตลอดชีวิตแบบไม่ฝืนเอออะไรบ้างอะที่เราทำได้ตลอดชีวิตแบบไม่ฝืนอ่าเขาบอกว่าเช่นเอ่อวิธีการใช้ชีวิตของเรานะฮะเปิดเผยด้านที่เราอยากให้คนที่ดูช่องเรารู้จักอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะไม่ฝืนนะผมอ่าเล่าเรื่องนะฮะเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนดูนะฮะสิ่งที่คนดูอยากรู้นะครับผมอ่า สร้างรายได้นะฮะยันหลังเกษียณนะเออก็เนี่ยฮะก็เขาคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นสิ่งที่เขาสามารถที่จะทำได้ตลอดชีวิตไม่ฝืนของเขานะฮะนอกจากนั้นแล้วนะฮะเขาก็บอกว่า ให้เราคิดไว้ว่าอยากให้คนน่ะจำเราในด้านไหนนะฮะอ่า ลูกค้าคนทั่วไปที่ใช้งานจริงอันนี้เขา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 เรียกว่า K เค โอ ซี นะ Key Opinion Customer นะอ่าถ้าหากว่าเราอยากจะนำเสนอตัวตนของเรานะฮะแบบ เขาเรียกว่าแบบเป็นเหมือนลูกค้าทั่วไปเขาเรียกว่า เค โอ ซี เราก็รู้เลยเราจะต้องทำคอนเทนต์แนวไหนหรือว่าเราเป็นแบบ เค โอ แอล Key Opinion Leader นะฮะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะกลุ่มนะครับผมอ่า เค โอ แอล ทุกวันนี้ก็มีมากมายเลยนะฮะหรือว่าเราจะเป็น Influencer ครับดาราไอดอลยูทูบเบอร์อ่ะอย่างนี้นะฮะเขาเลยว่า ให้เราอ่ะ ทำให้สื่อสารให้กับคนดูให้เรารู้ให้ได้ว่าเวลาเห็นหน้าเราแล้วเนี่ยเขานึกถึงอะไรนะฮะเขาเขามองว่าเราเป็นแบบไหนนะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการบ้านด้วยว่าเราจะนำเสนอตัวเองแบบไหนนะฮะ ส่วนขั้นตอนที่จะทำให้คนมารู้จักเรานะฮะอ่าอันนี้นะฮะก็เขาเขาจะมีเคล็ดลับของเขานะฮะ ก็คือหนึ่งเนื้อหาเขยื้อนหัวใจเออโอ้โหผมก็งงเขาบอกว่าเนื้อหาเราต้องทำเนื้อหายังไงให้ไปเขยื้อนหัวใจคนดูนะแปลว่าคนดูแล้วต้องใจเต้นพอสมควรใช่ไหมฮะอ่าข้อสองนะฮะชื่อชื่อสั้นๆจำง่ายๆนะครับผมพูดชื่อตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นในทำนองนี้นะเออเบิร์ดนี่ก็เป็นคนชอบพูดชื่อตัวเองเหมือนกันนะฮะเขาบอกเออพูดพูดชื่อตัวเองอาจจะทำให้คนจำเราได้นะฮะโอเคผม Bird.Songwut นะครับครับผมนะฮะแล้วก็มีให้จำสีประจำช่องอ่าโปรไฟล์นะฮะฟอนต์ธีมต่างๆในช่องเนาะอ่ะใครดูช่องเอ่อช่องของเบิร์ดเนี่ยแล้วจำสีได้บ้างฮะว่าสีอะไรเออนะฮะถ้าใครจำสีได้ช่วยพิมพ์เข้ามาหน่อยนะว่าถูกสีหรือเปล่านะฮะ อย่างต่อไปนะฮะจำเครื่องแต่งกายอ่าให้ใส่ชุดเดิมๆเออนี่เบิร์ดก็นี่นี่พูดพูดไปนี่ช่องเบิร์ดนี่ก็ใกล้เคียงกับที่เซียนเป็ดเขาบอกมาเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะอ่าก็นี่ตั้งแต่ทำรายการมาก็ใส่เสื้ออยู่ไม่กี่ตัวเหมือนกันนะครับผมนะฮะแล้วก็จำสไตล์การเปิดคลิปครับให้สร้างเอกลักษณ์ว่าในช่องเราเนี่ยจะเปิดคลิปยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อหกนะครับให้โผล่มาเวลาเดิมทำทำให้ตัวเราเหมือนรายการทีวีว่าโอเคจะออกรายการประมาณนี้แหละเออเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเบิร์ดจะเอาไปทำบ้างที่ผ่านมายังไม่รู้ว่าจะลงคลิปตอนไหนดีนะฮะก็จะมีประมาณหกอันนี้นะครับทำขั้นตอนให้คนมารู้จักเนี่ยเนื้อหาเขยื้อนหัวใจ เออ พูดชื่อตัวเองบ่อยๆนะครับผม ให้มีสีประจำช่องนะครับ ใส่ชุดเดิมๆ สร้างเอกลักษณ์การเปิดคลิปนะฮะ แล้วก็โผล่มาเวลาเดิมแบบรายการทีวีนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อแรกนะ มาที่หัวข้อที่สอง เขาบอกว่าให้เราสร้าง personal brand นะครับผมนะฮะ การสร้าง personal brand แบบเซียนเป็ดเป็นยังไงฮะ เขาบอกว่า ให้จำหน้าเรา ให้จำหน้าเราให้ได้นะฮะ ให้คนดูช่องจำหน้าเราให้ได้ก็คือ เช่นโปรไฟล์ของช่องเนี่ยให้เห็นหน้าเราชัดๆนะฮะ แล้วก็ให้จำชื่อเราให้ได้ อันนี้ก็จะย้อนกลับไปเหมือนเมื่อกี้แหละ ให้ ให้ชื่อสั้นๆจำง่ายๆนะฮะ แล้วก็จำคุณค่าที่ได้รับด้วยนะฮะ เออ และให้ ให้ ให้คนดูอยากได้อีกครั้งหนึ่ง คุณค่าที่ได้รับคืออะไร ของช่องเซียนเป็ดเนี่ยผมเข้าใจว่าก็คือการสอนการสร้างรายได้นั่นเองนะฮะ อ่ะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายของข้อนี้คือให้จำให้ได้ว่าขายอะไรฮะ อ่า แนวทางสินค้าของช่อง ถ้าหากว่าคุณเป็นคนขายสินค้าก็ต้องทำให้ลูกค้ารู้ด้วยนะครับว่าช่องนี้นี่ขายสินค้าประเภทไหนนะฮะ ทีนี้เซียนเป็ดเขาเลยบอกว่าวิธีในการทำเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คืออะไรครับ การที่จะต้องทำทันทีนะฮะ ให้มีวินัย เบื่อก็ต้องทำนะฮะ ขยันก็ต้องทำ แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะฮะ การนำเสนอคลิปต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆนะฮะ นะ ข้อหนึ่งก็คือการวางแผน อ่า สอง ปฏิบัติ สาม ตรวจสอบ สี่ ปรับปรุง แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะฮะ ให้เข้าสู่ลูปนี้ให้ได้นะฮะ อันดับสำคัญเลยก็คือต้องทำทันทีนั่นเองนะฮะนอกจากนั้นแล้วก็เราก็ต้องสร้างความแตกต่างด้วยครับ ใส่ความเป็นตัวเองลงไปนะฮะ ความจริงใจแล้วก็ไม่เฟกนั่นเองนะฮะ ผมไปดูตอนที่เซียนเป็ดเขาพูดเนี่ยเขาก็ดูจริงใจดีนะ ผม <laughs> วิธีการพูดการจาของเขานะ ผมก็ชอบอยู่ดู ดู ดูไม่เฟก อ่า ก็จริงก็ดูเป็นตัวเขาดีนะฮะ อ่ะ ส่วนที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกนะ เรื่องการเรียนรู้จากฮีโร่นะฮะ อ่า เป็นยังไงครับ เรียนรู้ เรียนรู้จากฮีโร่ เซียนเป็ดเนี่ยเขาเรียนรู้ว่าเขาเข้าไปดูเลยนะฮะว่าฮีโร่ของเขาเนี่ย โพสต์วันละกี่คลิปนะครับ อ่า ประเภทของคอนเทนต์ที่โพสต์อ่ะมีอะไรบ้าง วิธีการถ่ายทำนะฮะ ถ่ายยังไง วิธีในการเปิดคลิปเปิดยังไงบ้างนะครับผม สคริปต์ในการ เอ่อ ทำรายการแต่ละครั้งเป็นยังไง พูด พูดเรื่องอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็มีวิธีในการสร้างการมีส่วนร่วมกับคนดูอย่างไรนะฮะ อ่า ถ้าหากว่าช่องนั้นเขาไลฟ์ด้วยก็จะไปดูด้วยว่าไลฟ์ตอนไหนบ้างนะฮะ ไลฟ์อย่างไร รีวิวสินค้าเนี่ย รีวิวสินค้าอะไร เรียกว่าถ้าหากว่าเราจะไปเรียนรู้จากฮีโร่แล้วเนี่ย เราก็เรียนรู้อย่างละเอียดเลยนะ ผมว่าดูแกดูเยอะเหมือนกันนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไปแกะรอยทุกอย่างที่ทำนะฮะ ดูการแจ้งเตือนว่าเขาเนี่ยไลฟ์บ่อยแค่ไหนนะฮะ ดูลิงก์ในไบโอเลยว่าเขามีสินค้าอะไรบ้าง โห เรียกว่าดูทุกอย่างเลยนะฮะ เอาให้รู้เลยนะฮะว่าฮีโร่ทำอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็ไปดูนะครับ อันไหนฮีโร่ทำได้ดี อย่างที่บอกตอนแรกก็ให้ทำตาม อันไหนทำไม่ดี เราจะได้เลี่ยงรู้ อ่า ใช่ไหมฮะ โอเค แล้วนอกจากนั้นก็ไปดูว่า แล้วเขาอ่ะมีวิธีในการหาเงินยังไงนะฮะ ไปดูหน้าโปรไฟล์เขาด้วยนะครับ เขาบอกว่าอย่างเช่น เออ อันนี้เซียนเป็ดเขาบอกมาตลกดี เขาบอกว่าถ้าหากว่าให้ดูเลยว่าช่องไหนทำนายหน้านะ ชอบเขียนที่หน้าไบโอว่าไงรู้ไหมฮะ เช่น ดูดคลิปปรับ ห้าหมื่น เขาบอกไอ้พวก ไอ้พวกที่เขียนหน้าไบโออย่างนี้นะ แปลว่าทำ Affiliate แน่นอนเลย ทำนายหน้ารับค่าคอมแน่ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นี่บางช่องเนี่ยเขียนไว้เลยว่าดูดคลิปปรับ สองแสน อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อันเนี้ยนะ ก็ดูว่า เออ นี่ <laughs> ถ้าหากว่าเขาเป็นฮีโร่คุณ คุณก็ไปดูว่า เออ เขาเขียนหน้าไบโออย่างเงี้ย เผื่อคุณจะเอามาเขียนบ้าง คนอื่นจะได้รู้ว่าช่องนี้ขายของทำ Affiliate หาค่าคอมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะ อย่างต่อไปก็คือดูนะฮะ เช่นจะไปหาฮีโร่ก็ไปดูว่าไปดูที่เมนูหาผู้สร้างยอดนิยมอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเราสนใจเรื่องไหนอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะรู้ว่าในเรื่องนี้เนี่ยใครที่ว่า เอ่อ มีความสามารถในการทำสิ่งสิ่งนี้เนี่ย ก็เราก็ไปดูความ เอ่อ ที่หน้าผู้สร้างยอด ยอดนิยมนะฮะ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าให้ระบบอะนำส่งคนที่ใช่สำหรับเราเนี่ยมาให้เรานะฮะ เขาบอกว่าอย่างเช่นโดยปกติเมื่อเวลาเราเปิด TikTok มาเนี่ย ก็จะอยู่ในหน้าสำหรับคุณใช่ไหมฮะ ระบบก็จะส่งคลิปที่เป็นไวรัลมาให้เรานะฮะ แนะ แนะนำให้ปัดทิ้งนะ ถ้าเราไม่ได้สนใจนะ อย่าหยุดดู เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเราไปดูเนี่ย เดี๋ยวมันจะส่งคลิปแบบนั้นมาให้เราอีกนะฮะ ให้เราเนี่ยหยุดดูเฉพาะคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องการเท่านั้นนะฮะ ต่อจากนั้นน่ะ พอเราดูคลิปนั้นจบแล้วเนี่ย แล้วเรากดหัวใจคอมเมนต์ซะหน่อยอะไรอย่างงี้นะ พอเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยระบบจะเรียนรู้ว่าเราชอบเรื่องทำนองนี้แหละนะฮะ และ Account ของเราเนี่ยจะถูกจัดหมวดหมู่เข้าไปนะฮะ หาเรื่องที่ใกล้เคียงกันเนี่ยส่งมาให้เรา โดยระบบเนี่ยจะคัดคลิปของคนคนนั้นมาให้ดู หรือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องแนวนั้นน่ะมาหาเรา เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ คนที่เขาทำคลิปแบบนี้นะฮะ แบบที่เราสนใจอยู่เนี่ยเขาทำคลิปแบบไหนบ้าง แล้วก็เป็นใคร ทำนองนี้นะ เออ อันนี้คือวิธีในการส่งคนมาให้เรานะฮะ ฮะ แล้วก็หรือว่าวิธีในการหา ให้ ให้ ให้ระบบค้นหาให้นะ ก็คือระบบเนี่ยจะค้นหาเรียงตามแถบความนิยมขึ้นมาก่อนแบบนี้นะ เราก็ไปดูเลยเรียงคลิปจากที่แสดงขึ้นมานะฮะ เขาบอกว่าโดยปกติเนี่ยเขาก็จะกดเข้าไปดูก่อนว่าแบบว่าผู้ติดตามเท่าไหร่ ถ้าผู้ติดตามเยอะเนี่ยหมายถึงว่า เอ่อ คนทำเนี่ยน่าจะสนใจเยอะขนาดไหนอะไรทำนองเนี้ยนะ แล้วก็ดูคอนเทนต์ว่า เอ่อ โดนใจเราหรือไม่นะฮะ เพื่อดูว่าสไตล์การเล่าเรื่องเนี่ยเหมาะกับเราไหมนะฮะ แล้วก็ดูว่าอัพคลิปสม่ำเสมอไหมนะฮะ ก็เจ้าของช่องเนี่ยเอาจริงหรือเปล่า หรือว่าเลิกทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนช่องเนี่ย เหมือนช่องของเบิร์ดเนี่ยนะ ก็ตอนนี้ก็พยายามทำให้เยอะนะ ก็พยายามทำให้ไม่หายอะไรเงี้ยนะฮะ พยายามสม่ำเสมออยู่นะฮะ แล้วก็ดูว่าการมีส่วนร่วมของคนดูนะ ดูว่ามีคนชอบคลิปของเขาไหม มีคน มีคนกดหัวใจให้ไหมฮะ ดูที่คอมเมนต์ว่ามีหรือเปล่า ถ้าหากว่าดูภาพรวมแล้วโอเค เขาก็กดติดตาม อันนี้ก็คือวิธีการที่ว่า เอ่อ เซียนเป็ดเขาใช้หาฮีโร่ อ่า เพื่อ เพื่อที่จะไป เอ่อ ติดตามต่อนะฮะ ในหลายๆแบบนะฮะ ตามนั้นน่ะนะครับผม นะฮะ อย่างต่อไปนะฮะ ก็คือเขาบอกว่า ให้เราสร้างชุมชนนะฮะ อ่า ให้เราสร้างชุมชนนะครับผม เขาบอกว่า เอ่อ เราควรจะต้องสร้างชุมชนด้วยนะฮะ เพื่อให้ เอ่อ เอฟ ซี ของเราเนี่ยคุยกับเราได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าไปอยู่แค่แบบ TikTok อย่างเดียวแบบเนี้ยนะฮะ เช่นเราควรจะต้องมี ไลน์ โอ เอ ด้วยไหมนะฮะ Discord นะครับ เออ Discord นี่ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะ หรือว่ามี Facebook Group นะครับผมเนี่ยเพื่อเป็นช่องทางสำหรับ เอ่อ ช่องทางสำรองให้คนติดต่อเรานะฮะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาโดนแบนเนี่ยไม่ว่าจะ อ่า จากทั้ง เอ่อ Facebook หรือว่าตัว TikTok เอง ก็เพราะว่าเขามีหลายช่องทางนี่แหละทำให้เขากลับมาได้นะ เออ มันก็มีเหตุผลของเขาเหมือนกันนะ ผมว่าก็ ก็มีก็ดีนะฮะ อ่า นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำ Social เอส เอส อี โอ ด้วยนะฮะ อ่า Social เอส อี โอ ก็เช่น อ่า อ่า ทำไมคนถึงค้นหา คนค้นหาใช้คำว่าอะไรในการค้นหาคลิปของเราแก้ปัญหาอะไรนะฮะ เนื้อหาของเราได้แก้ปัญหาเหล่านั้นหรือไม่นะฮะ อ่า เราก็พยายามไปทำตัว เอส อี โอ ผมเข้าใจว่าพวกคนที่เขา อ่า เขาเรียกว่าอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตมาตั้งแต่สมัยแบบเนี่ย อย่างที่เขาบอกเนี่ย เขาอยู่มาเกือบ ยี่สิบ ปี พวกนี้จะถนัดในการทำ เอส อี โอ นะ การทำคำค้นต่างๆอะไรทำนองเนี้ยนะ เพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความ เอ่อ เชี่ยวชาญด้านนี้แหละนะฮะแล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ เอ่อ มอง TikTok เนี่ยเป็น Search Engine ไปด้วยนะฮะ ทุกวันนี้ก็จริงๆแล้วอ่ะ แม้กระทั่งตัว TikTok เองในคลิปอื่นๆนะ มันก็ได้อธิบายแล้วว่า เอ่อ TikTok เองก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok ให้ได้มากที่สุดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าหากว่าบางคนเนี่ยก็ถ้าทำได้ก็ดีนะฮะ ทำ อ่า ทำให้เหมือน TikTok เนี่ยเป็น Search Engine นะ แล้วเขาบอกว่าคลิป TikTok เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยนะ TikTok เนี่ยเขาบอกเหมือนการจุดพลุขึ้นฟ้า เออ เขาบอกว่าเวลาเขาทำคลิป คลิป TikTok เนี่ยมันจะขึ้นปื๊ดขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาหลังจากนั้นก็จะนอนพื้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะไม่เหมือนกับเวลาทำคลิปที่แบบตาม YouTube อะไรเงี้ย มันจะค่อยๆขึ้นไปทีละหน่อยอะไรเงี้ยนะ อาจจะบางคลิปอาจจะขึ้นสูงบ้างอะไรเงี้ย แต่มันจะไม่ใช่แบบ TikTok นะ TikTok เนี่ยถ้ามันไม่ไว ถ้ามันไม่ไวรัลเนี่ยมันขึ้นสูงๆแล้วมันก็จะตกเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปทั่วไปหรือว่าจะเป็นการทำแบบว่า live stream ก็ตาม ผมว่าคล้ายๆกันนะฮะ เพราะนั้นการทำ Social เอส อี โอ นะฮะ ทุกแพลตฟอร์ม คนนึกอะไรไม่ออกก็ค้นหาคลิป เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องปรับแต่งคลิปให้คนเนี่ยค้นหาคลิปของเราเจอด้วย อ่า เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะฮะ ใส่ชื่อคลิปเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยให้คนน่ะมาค้นหาเราได้นะฮะ ซึ่งเซียนเป็ดเนี่ยเขาให้คำแนะนำเกี่ยวกับความยาวของคลิปวิดีโอมานะฮะ อย่างเช่น เอ่อ YouTube Short เนี่ยเขา เขาบอกว่าก็คือ อ่ะ ก็สั้นกว่า หนึ่ง นาทีนะ แต่ว่าใส่ลิงก์ Affiliate ไม่ได้นะ Facebook Reel นาทีครึ่งนะฮะ เขาบอกว่าไม่ต้องใส่เพลงนะฮะ คลิป YouTube ก็คือมากกว่า หนึ่ง นาทีนะครับ ถ้าจะสร้างรายได้จาก Affiliate นะฮะ ส่วน อ่า คลิป YouTube สั้นกว่า หนึ่ง นาทีก็สร้างรายได้จาก Short ได้นะฮะ เคล็ดลับของเขานะฮะ เขาก็เลยบอกว่าอย่างที่เขาแนะนำด้านบนนั่นแหละ เหมือนเขาจะอยู่หลายแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเคล็ดลับคือการทำคลิปลงทุกที่นะฮะ วิธีการของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาถ่ายและตัดต่อที่ TikTok นะฮะ แต่เขายังไม่ต้องใส่เพลงนะฮะ แล้วเขาบอกเขากดดาวน์โหลดมาลงเครื่องก่อน อ่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอาไปใส่เพลงใส่คลิปตามแต่ละแพลตฟอร์มที่มันเหมาะสม อ่า นะฮะ มาถึงช่องทางในการสร้างรายได้ที่เซียนเป็ดเขาใช้นะฮะ โอ้โหเขา เขาก็ใช้เยอะมากเลยนะฮะ ช่องทางการสร้างรายได้ของ YouTube นะเขาใช้ AdSense นะครับ Super Chat นะครับ Super Sticker นะฮะ Membership นะครับ Affiliate แล้วก็รับสปอนเซอร์ด้วยนะฮะ ส่วนช่องทางสร้างรายได้ของ Facebook นะฮะของเขานะครับ ก็ใน Ad on Reel นะฮะ In-Stream Ad นะครับ Affiliate นะครับทำ Subscription นะฮะ แล้วก็ทำ Star นะครับ แล้วก็ขอสปอนเซอร์นะครับผมอ่าส่วน TikTok นะครับ ก็ทำนายหน้า TikTok นะฮะ TikTok Series นะครับ Subscription ของขวัญแล้วก็สปอนเซอร์นะครับผม อ่า <laughs> นะฮะ ก็ เซียนเป็ดนี่ผมเข้าใจว่าก็คือเนี่ยเขาแกแกก็ทำเป็นอาชีพนะ แกสอน ของแกอยู่แล้วถ้าไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยถ้าหากว่าใครอยากจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยผมเข้าใจว่าเข้าไปในช่องของเซียนเป็ดเนี่ยน่าจะเจอนะฮะยังไงก็ตอนตอนท้ายๆเนี่ยเขาก็เลยฝากมาว่าพวกสินค้าต้องห้ามใน TikTok เนี่ยอย่างเช่นอาหารเสริมลดความอ้วนอะไรเงี้ยขายไม่ค่อยได้นะนมผงเด็กสูตรหนึ่งสูตรสองด้วยนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะแล้วก็พวกยาพวกนี้ขายไม่ได้นะเพราะนั้นข้อห้าม TikTok เนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าเราไม่ได้ติดตะกร้ายังไงเราก็ควรจะต้องระวังไว้ด้วยนะฮะ เขาบอกว่ากลยุทธ์ของเขาเนี่ยสำหรับเหมาะสำหรับสายสุขภาพเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ความรู้ทั่วไปนะฮะสาเหตุของโรคต่างๆนะฮะแล้วก็ให้ความรู้ทั่วๆไปถึงสรรพคุณนะฮะประโยชน์ของสารสกัดต่างๆให้ความรู้ถึงวิธีในการแก้ปัญหาของสุขภาพนะฮะการแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองนะเช่นความเจ็บป่วยนะฮะแล้วก็ผลลัพธ์ของตัวเองนะฮะแล้วก็ไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับสุขภาพซึ่งเขาคิดว่าค่อนข้างจะปลอดภัยในการที่จะ ไปสร้างตัวตนใน TikTok อะไรทำนองเนี้ยนะฮะ แล้วก็ข้อควรระวังนะฮะข้อห้ามข้อห้ามต่างๆเนี่ยที่เขาเขาบอกว่าควรระวังสำหรับพวกสายอาหารเสริมเนี่ยก็คือเอ่อพูดเกินจริงนะฮะเช่นหาทานแล้วหายจากโรคมีคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือว่าการเคลมว่าเป็นสินค้าอันดับหนึ่งแบบนี้นะผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะดีที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าถูกที่สุดอย่างเงี้ยนะเขาก็บอกว่าพวกเนี้ยต้องระวังไว้นะฮะสำหรับที่ TikTok นะฮะแล้วก็อย่าไปให้คำสัญญานะเกี่ยวกับผลลัพธ์ของสินค้าหลังการใช้งานนะฮะเออเช่นนะครับพวกหายป่วยทันทีนะฮะหน้าใสขึ้นอย่างรวดเร็วนะภายในกี่วันกี่วันอะไรเงี้ยหรือว่าผอมลงในเจ็ดวันหลังจากใช้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวโดนนะจริงๆ TikTok นี่ข้อห้ามของสินค้าเนี่ยเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็ข้อควรระวังอื่นๆนะฮะก็เวลาไลฟ์ก็ห้ามไลฟ์ภาพนิ่งนะต้องมีการเคลื่อนไหวของมนุษย์นะฮะห้ามมีคอนเทนต์ซ้ำนะครับผมห้ามเปลี่ยนเส้นทางผู้ชมไปยังแอปอื่นนะห้ามไลฟ์หลายๆเครื่องนะฮะเป็นที่เป็นคอนเทนต์เหมือนๆกันอะไรเงี้ยเนาะเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดก็ไลฟ์ไม่ได้นะครับผมไลฟ์ขายของก็ห้ามมีเด็กนะฮะตอนไลฟ์ขายของนะคือเราขายเราขายสินค้าของเด็กได้แต่ห้ามมีเด็กมาช่วยเราไลฟ์นะฮะอ่านะครับผมวิดีโอมีเด็กได้แต่ห้ามแนะนำสินค้านะฮะอ่าแล้วก็อย่าแสดงข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะ แล้วก็จะมีข้อควรระวังเนี่ย พวกข้อ TikTok เนี่ยต่างๆเนี่ยมากมายนะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอดีก็ไปฟัง เอ่อ ใน session ของเซียนเป็ดมาเนื้อหาเขาก็ค่อนข้างเยอะนะก็พยายามจะอันไหนที่หยิบมาใช้ได้ก็ลองกันไปใช้ดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวข้อส่วน detail เนี่ยเราลองลงไปดูว่าเราสนใจในเรื่องไหนนะฮะภาพรวมเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเป็นเด็กดีของ TikTok ถ้าเราอยากจะสร้างรายได้ของ TikTok นะฮะให้คิดว่า TikTok เนี่ยให้เราเช่าที่นะฮะเพราะนั้นเราต้องทำตามกฎนะฮะถ้าไม่อยากจะโดนแบนเนี่ยให้ศึกษากฎให้ดีก่อนทำนะฮะผมคิดว่าที่เขาเอาพูดเอาเรื่องพวกนี้มาพูดเยอะก็น่าจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็โดนแบนมาแล้วเช่นเดียวกันนะฮะแล้วเขาก็เลยบอกว่า ถ้าหากว่าเราทำเรื่องราวเหล่านี้แล้วเนี่ยเช่นเราสร้างตัวตนขึ้นมาแล้วอะไรทำนองนี้นะให้เราต่อยอดชื่อเสียงของเราได้นะฮะเช่น ไปสร้างธุรกิจเพิ่มนะหรือว่าเอาเงินไปลงทุนเพิ่มทำนองนี้นะครับผมนะฮะนอกจากนั้นแล้วนะฮะก็ ช่วงท้ายๆนะฮะเขาบอกว่าให้สร้างแผนสำรองของเราเองด้วยนะครับผมนะฮะให้คิดว่า TikTok เนี่ยคือช่องทางที่จะดึงดูดคนที่สนใจแบบเดียวกับเรานะฮะช่อง TikTok คือชุมชนนะฮะและเราคือผู้นำชุมชนนะฮะเราขายของให้คนในชุมชนนะฮะแต่ว่าเราต้องสร้างพื้นที่ของเราเองด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอีเมล list นะฮะเบอร์โทรนะฮะ ไลน์ โอ เอ นะฮะเพื่อเอาไว้สื่อสารกับคนของเรานะฮะก็ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่เอ่อ short note มานะครับจากเซียนเป็ดนะที่เขาบรรยายวิธีในการสร้างรายได้นะฮะใน TikTok ด้วยแล้วก็ที่อื่นด้วยในภาพรวมของที่เขาใช้นะถ้าหากว่าใครสนใจเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองไป search หาเซียนเป็ดดูก็ได้วิธีที่เขาสร้างตัวตนเขาทำมายังไงนะฮะเขาทำมานานแล้วล่ะนะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบสำเร็จเบิร์ดไปฟังก็ได้ความรู้ได้ประโยชน์พอพอสมควรเลยเดี๋ยวจะนำมาปรับใช้นะฮะก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะฮะถ้าหากว่าดูแล้วนะยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าหากไม่มีคอมเมนต์นะฮะอยากฟังเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรเขียนกันเข้ามาได้มีคอมเมนต์ต่อคลิปนี้ยังไงก็เขียนเข้ามาได้เลยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับลาไปก่อนนะฮะขอบคุณมากโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Unlocking Business Potential, Empowering Online Success.